อ่าอ้าโอ้แสบตาจริงเลย เออแป้งเข้าตา อ่า สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้เป็นวันสงกรานต์ครับ ซึ่งเราจะได้ยินหลายๆคนกำลังพูดถึงเรื่องสงกรานต์ทิพย์ สงกรานต์ทิพย์เป็นยังไง วันนี้เราจะมารู้ด้วยกันครับว่าสงกรานต์ทิพย์เป็นยังไง ช่วงนี้เป็นช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับทำให้หลายคนเนี่ยไม่กล้าที่จะออกไปข้างนอก แล้วก็ไม่กล้าที่จะเล่นน้ำสาดน้ำกัน หรือว่าปะแป้งกัน ไม่กล้าที่จะออกไปเที่ยวสงกรานต์ข้างนอก เพราะฉะนั้นก็เลยมีคำคำนี้เกิดขึ้นมาครับ นั่นก็คือสงกรานต์ทิพย์ คำว่าสงกรานต์ทิพย์เนี่ยเป็นคำที่วัยรุ่นเขาบัญญัติขึ้นมา เพื่อที่จะมโนว่าตัวเองเนี่ยถูกสาดน้ำ โดยที่ ไม่มีน้ำจริงๆ ไม่ถูกสาดจริงๆ หรือไม่ถูกปะแป้งจริงๆ หรือว่า เปิดเพลงแล้วก็เต้นอยู่คนเดียวในบ้านนะครับ ก็เป็นสงกรานต์ทิพย์เหมือนกัน ซึ่งแต่ก่อนนี้ที่ยังไม่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็สามารถที่จะออกไปเล่นที่ หน้าบ้านที่ท้องถนนได้นะครับ เปิดเพลงเสียงดังๆ แล้วก็เต้นไป นะครับ แต่ว่าตอนนี้ไม่สามารถที่จะเล่นได้ ก็เปิดเพลงอยู่ในบ้านคนเดียว แล้วก็เต้นอยู่คนเดียว เรียกว่าสงกรานต์ทิพย์เหมือนกัน หรือว่าการรดน้ำตัวเองแบบนี้ครับ แบบนี้ก็เรียกว่าสงกรานต์ทิพย์เหมือนกัน หรือปะแป้งตัวเองแบบนี้ครับ นี่ ก็เรียกว่าสงกรานต์ทิพย์เหมือนกัน นี่แหละครับคือสงกรานต์ในยุคโควิด เรียกว่าสงกรานต์ทิพย์มโน ว่าตัวเองถูกสาดน้ำก็สาดน้ำตัวเอง ตัวเองถูกปะแป้งก็ปะแป้งตัวเอง นี่ก็คือการเล่นสงกรานต์ที่เรียกว่าสงกรานต์ทิพย์ในช่วงระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงจะมีความสุขในช่วงสงกรานต์นี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่คลานคลึกครื้นเที่ยวสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเธอน้องมัน